นี่ใน5 ทุ่มให้พี่ได้ไหมอ่ะ
อันนี้มันเป็น1,300นี่
กระดานลังบาดมือไปหลายรอบมากแล้วลง
เช็คออเดอร์ผิดอยู่ในนะ
อ๋อ
ไม่แต่นั่นถูกแล้วเอาไปเคลียร์หมดเลย
อันไหนที่ไม่ใช้อ่ะสองอันใช่ไหมครับโอเคครับ
โน้ถ้าเอา300นี้ไปด้วยเราเหลือแพ็ควันที่5
เดี๋ยว
107 137
ของพี่น้ำตาลอ่ะ อันนี้รวมวันที่8ไหมหรือว่าแค่2 วัน
อืม
วันที่5วันที่8ใช่ไหมแล้วก็ตัวเองจะต้องคืนของพี่น้ำตาล ทั้งหมด4 พัน
วันนี้จะแต่งหน้านะ
ชัวร์นะ
ดูออกไหมอ่ะ
ชัวร์แล้วก็เริ่มเลย
อันนี้ออเดอร์จอย ตั้งแต่วันที่ น่าจะ25
พร้อมแล้ว
จอยไม่ได้ส่งเลย ส่งให้ตัวแทนรายใหญ่ จริงๆถ้าอยากได้ของเร็วอ่ะจอยแนะนำให้สั่งกับตัวแทนย่อยเลยจะได้เร็วกว่าสั่งกับจอย จอยจะ ส่งให้ตัวแทนเพื่อไปกระจายของก่อนไง ยอมไม่ส่งยอมให้ตัวแทน ไปนอนแล้วนอนได้แล้วอะไรเดี๋ยวก่อนอีกครึ่งชั่วโมงอย่าเพิ่งไปนอนตอบแชทให้พี่ก่อน เอ้าโทรศัพท์ดับตกใจ อยากไปช่วยแพ็ค โอ้พี่น้องถ้าอยู่ใกล้ๆอ่ะพี่ไม่ต้องอาสาจะใช้พี่จะบอกว่าพี่ต้องมาช่วยนะ ถ่ายรูปส่งให้แฟน ส่งให้แฟนอะไร ส่งให้พี่บูม มาค่ะนวมินทร์ มาช่วยแพ็ค โอ้โหตรงนี้ด้วย
อ๋อกระดาษบาดมือ
เห็นไหมเลือดออกปะ
เออ
แสบดิ
จริงเหรอ
กระดาษมันคมมาก ไกลหัวใจบินไปแป๊บ เดี๋ยวเลี้ยงตีน้อยนะแต่จ่ายค่าเครื่องเองนะ ไม่เอาพี่แก้วไปนอนอะไรอะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนสิ พี่แก้วจะมาทิ้งถั่วแล้วพี่แก้วจะไปนอนไม่ได้นะ อยู่คุยกับจอยก่อนอีก25 นาทีจะแถมให้อีก5 นาทีแล้วก็จอยก็จะไปไลฟ์ TikTok ให้อีก10 นาที ทุกคน จอยกำลังจะทำธุรกิจใหม่นะครับ ฝากอุดหนุนกันด้วยเร็วๆนี้ กำลังวางงานอยู่ กำลังวางระบบอยู่ เป็นธุรกิจของตัวเองธุรกิจแรกที่เป็นของตัวเองก็ไม่ของตัวเองนะ กึ่ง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  ตื่นเต้นตื่นเต้น ไลฟ์ TikTok ต่อไม่มีอยู่จริง จอยไลฟ์ต่อแต่ว่าจอยอาจจะไม่ได้คุยแบบนี้จะดูไหม จอยไลฟ์ต่อแต่ว่าจอยขอทำงานด้วย เอาไหม นายหัวไปเที่ยวไหมสรุป ไม่ค่ะเพราะว่าถ้าเขาไป20 บาทเขาก็จะไม่ได้ไป
เพราะเขาจะโดนหอมแก้มเขา
เขาจะโดนอะไรนะคะ
หอมแก้ม
ของจริงอ่ะแล้วให้ตังค์ไปไหม
ให้เลย
ตะกี้เพิ่งจ่ายค่าสบู่ไปนะคะ200,000เราต้องปั่นตังค์ใหม่500,000แล้วนะ อยู่ที่ CEO 500,000กว่าแล้วด้วยไม่ใช่500,000ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้พี่มีรายได้นะครับขอบคุณนะครับน้องบ่าวยิกให้ทีเดียวยิกให้เดียว เพิ่งออกโรงพยาบาลไม่กี่วันเอาอีกแล้วจริงๆอ่ะทำก่อน <coughs> พี่ทำก่อนเข้าโรงพยาบาลแต่ว่า กำลังทำร้านอยู่ด้วยอะไรเงี้ย จริงๆที่ปวดหัวเลยจะคิดสองเรื่องก็คือเนี่ย เรื่องธุรกิจใหม่กับเรื่องสบู่นี่แหละแต่ที่สบู่มันยังพอเริ่มไหลๆแต่ว่าธุรกิจใหม่มันต้องหาคนหาเด็กมาอยู่ร้านแล้วแบบ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ใหญ่ ระบบอีก หลายอย่าง แล้วเราคิดหัวเดียวอะนึกออกปะ ตรงแบบคิดไม่ออกอะบอกน้องอะช่วยพี่คิดที่ตอนนี้พี่ไม่ไหวเดียว คิดไม่ออก ไปอยู่ให้พี่แก้วมา หาเด็กอยู่ร้านอยู่จริงๆยังหาไม่ได้ถ้าหาได้จะเปิดไปแล้ว ประเด็นนะจริงๆต้องควรเปิดก่อนสงกรานต์อะ จอยยังไม่ได้เด็ก มาเร็ว มาแถวนี้มีอะไรให้ทำเยอะเลย ฝากหน่อยนะเป็นธุรกิจของจอยคนเดียวด้วย อยากลองดูสักตั้ง มีคนเดียวที่รู้ว่าจอยทำอะไร คือป๊าป๊าเอ็ม เนยไม่ต้องไปหลอกถามนะ <laughs> เพราะว่า ขอเช่า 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 ขอเช่าไอ้ไข่กับนางกวัก
เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจทิกแล้ว ผมเริ่มเข้าใจทิกแล้ว
เข้าใจแล้วใช่ไหมมันชินมือ
เริ่มเข้าใจไม่เริ่มเข้าใจเริ่มเข้าใจ
อันนี้มันใช้ง่าย
ไม่เริ่มเข้าใจต้องทำไง เริ่มเข้าใจว่า
เข้าใจเลย พริกอะไร
ต้องทำไงก็ติด ติดสวยนี่นะ
คิดว่าหนูไม่รู้เหรอเอาเหรอรู้เหรอ
อ่ะติดสวยนะ โอ้ยมันอยู่ก็โอ้นะ
อยากเป็นพนักงานแพ็คของ แสดงว่าจอยต้องหลุดจอยต้องหลุดตั้งแต่ตอนไหนแน่เลยแล้วจำไม่ได้อีกแล้วเนี่ย จอยต้องหลุดพูดอีกแล้วแน่เลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ รักป้าละตกถังละไม่ได้ตกถังเราไปขอความช่วยเหลือพี่แก้ว ห้าเรื่องกันจริงๆเลยต้องคนนี้ทั้งลุงทั้งล้านเลยทั้งพี่แก้วทั้งเนยเลยนะ หาเรื่องเก่ง อย่าไร รักลุงแก้วรักลูกเนย จริงๆดูน่าจะสิ น้ำหนักใจลดแล้วนะ เฮ้ยลืมไปถ้าจอย52จะได้รางวัล เหลืออีก1.5 กิโล เป็นอะไรที่ยากมาก ลดไม่ได้ไม่มีทางอ่ะให้อะไรหนู ให้อะไรหนุย ไม่มีทางพื้เรื่อยอีกตั้ง1 โลกับอีก7 ขีด แต่เกือบ2 โลยากอยู่นะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ไม่สำคัญอะไรล่ะ
พี่จอยเปิดสมุดในวันสุดท้ายเป็นได้ ช่องบัตรช่องไหม
แต่พี่ตายต้องมันต้องบือแล้วละน้อง ต้องมันเจ็ด
นะ
ต้องมันเจ็ด
เราแล้วเราเข้ามาเลย
หลบเร็ว
นะ
หลบเร็ว หลบเร็วลบ500เร็ว ตอนเล็กมัน3,200 ลบ500แล้ว2,700
อ๋ออันนี้ก็มาลอยได้อย่าง
ลบ500แล้ว เนี่ยมันของว่าแต่ตรงเนี้ย
อ่า
แค่นี้มันเลยนะ
หืม
แค่นี้มันเลยบอกเลยว่าขอบไม่เลยเข้ามา
การผมต้องเลือก วายแปดรอยกัน
เถียงกันได้ทุกวัน ไม่สำคัญอะไรสำคัญจะตาย